ครับพี่น้องครับ วันนี้ผมเขียวคอนเดิมมาทักทายพี่น้องตีห้าห้าสิบนาทีครับ อยู่ที่คลองสามห้องนี่แหละใกล้ๆบ้านผมเลยครับ ตรงนี้เป็นคลองสามครับออกไปในคลองสามนี่เป็นทุ่งนาเลยครับพี่น้องเลย ทุ่งนาที่ดี วันนี้ผมพาคุณสร้างครับ คุณสร้างมากับเอ่อพเนียดเสือหมอบของอาจารย์ต้นเพื่อนนี่ครับ ให้คุณสร้างกันมาใส่มาเลย เคยมีนกขันอยู่แถวนี้พี่น้องยังติดตามเบิ่งผลงานว่าคุณสร้างสิขันดีบ่จะมีหมานบ่ครับวันเสาร์นี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นใช้ต้นนี้ครับพี่น้องต้นนั้น ต้นไม้ต้นนั้นแหละ เดี๋ยวว่าเบิ่งน้ำกันจะมีนกพักโตมาตอบบ่นะครับเนาะ โอ้ยมองบ่เหมาะใส่พเนียดบ่เห็นผู้สาว เขาห่วมแล้วครับพี่น้องครับ เขาห่วมมงคลสยามแล้ว ฮึบ โอ้ยหามเฮ้ย เรียบร้อย เสร็จแล้วครับพี่น้องเสียงคนเนียดลั่นแล้ว น่าจะแมนครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน ยังโก้เลย เรียบร้อย มือมาครับมงคลสยามครับ แล้วก็คนนี้เดี๋ยวเป็น เถนกวาด เถนกวาดนกของคุณพ่อกอง นะครับตอนแรกมาครับ คุณสร้าง ตอนแรกออกมาครับคุณสร้างครับพี่น้องครับ แล้วก็ พันเนียดกองกระจานต้นเสือหมอบ เข้าห่วมแล้วว่าเอานก บ่คู่เอา พอดีเจ้านี่เสียงไงไรตีมูอยู่ ผมก็ถิ่มคุณสร้างครับพเนียดไว้แลนเข้าบ้าน เขาไม่เอา คนสยามครับพเนียดอีกหลังนี้แหละครับ พเนียดเทียนกวาดนกนี่แหละ ของคุณพ่อกองคนมาใส่ก็ข้าวเดียว คนสยามดึงข้าวเดียวครับปืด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  สิบนาทีเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยเลย เสียงไงแต่ ฮ่าคุ้มค่าอยู่เลย แจ๋ว เมื่อนี้เขียวคนเดินมาทางให้พี่น้องก็ตรงกับวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนมิถุนายน ออกจากบ้านตีห้าสี่สิบห้าครับมาออกประตูด้านหลัง พอดีสิแลนครับว่าเบิ้งนกหมองนี่ก็น่าสนุก เป็นสีมีนกขันเป็นฟังอยู่นะ ตอนแรกก็เอา เจ้าคุณสร้างครับ มาแล้วก็ดึงนกพระท่านเป็นอยู่เขาเขาห่วมนั่งเฝ้าพระเนียดอยู่ ผมมันใส่ผมเลย ตีมอไซค์เขาไปเอามงคลสยามกับพระเนียด เห็นเห็นนี่แหละครับออกมา ได้พอดีพอดีเลยข้าวเดียวใส่ไปได้แป๊บเดียวครับ นกมันกำลังห่าวตัวนี้เสียงไง โกโก้โกโก้ แจ๋วเลยแจ๋ว เศร้าหับหับตัวที่ออกจากป่าได้ก็ได้ อึ๊บ อย่าเด่นอย่าเด่นอย่าเด่น เฮ้ยตัวแกเบิด ตรวจตรวจสุขภาพ